ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ที่อยู่เกม Lucky Neko นะครับน้องแมว วันนี้มีทุนมาห้าร้อยบาทนะครับวันนี้ค่อนข้างจะมีตังค์นะ <laughs> ไปดู bet สูงสุดกันนะจ๊ะสี่ร้อยเปิดเทอร์โบรอ ไปห้าบาท ไปห้าบาทห้าสิบแล้วหมดเร็ว ห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินทุน สิบหมุนลุย ไป เงา สวยมาเรื่อยๆลูกมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆดิจ๊ะ มา สวย scatter เข้าแล้ว โอเค สวย มาหน่อย โอ้โห โอ้โห โอ้สภาพ โอ้โหโคตรปิงเลยไอ้สัตว์ ดูดิ โอ้โหได้ยังไม่ได้ถึงร้อยเลยอ่ะ เวน ไป อย่าไปหยอง เออ มาเรื่อยๆลูก สู้ ลุย เออ มาหน่อยลูก มา มาหน่อย เออ สิบ ได้ร้อยมั้ย <laughs> โอ้ สวยมาอีกลูก สวย ไปเรื่อยๆไหลไป มา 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 เริ่มโมโหแล้ว เดี๋ยวดูเขากระโดดเลย เดี๋ยวดูเขาโดดเวทนะเดี๋ยวดูนะ เออ มาอีก โอ้โห โอ้ตายเลย อุ้ยคูณ สวยสิบสวยดิ มาอีกลูกแมว แมวลงตัวแรกหมดเลยแมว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 เออ โอเค อุ้ยทูชิ มาอีกลูก ไหลไป ไหลไปอีก ไหลไป ว้าว เฮ้ยยังซั่ว ไปอีกสิบหมุน มา กำลังมา มา เออมาอีก แต่คูณไม่มีเลยไอ้เวน เออ มาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยครับเจ้านาย สวยอ้าว โอ้โหมองเป็นวาย ขอสักช็อตอันนี้ตูมตูมอ่ะ ตูมตูมมันไม่ได้ลงเลยอ่ะ สวยมาอีก มาเรื่อยๆลูกซูชิ เหนื่อยแยะเกมเนี่ย สวย มาอีกลูก มาเรื่อยๆลูก ไม่สนใจอะไรแล้วมา มา มาอีก มาอีก ยี่สิบห้าบาทนะพัด พัด ไปดิห้าสิบบาทเดมีทุนนะนี่ รออะไรอะไป โอ้โหเข้ารอเลยอะ ให้ตายเถอะลุย โอ้โห สวย พัดต่อ สวย ว้าว ไป สวยดิ ไม่ต่อเนื่องให้อะ เอาอะไรมากิน มาซูชิฮึ สวย มาอีกตัว มาดิ มาสิมาสิ มาสิ มาอีกเจ็ดหมุนพอแล้ว โอ้โห มาเต็มแผงไปที โอ้ย เออมาอีก จะเลิกอยู่แล้วมาอีก จะเลิกอยู่แล้วมาอีกเอ๋มาเออ โอเคกูเลิกได้ โอ้ตาย เออโอเคพอ ไม่ฟูแล้วเหนื่อย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไป